เนวาน่าจีวาครับเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการกลับมาของตัวละครที่หลายๆคนนะครับต่างก็คิดถึงนะครับอย่างคอนโดยูยูครับที่การกลับมารอบนี้เนวาน่าจีวาไม่ได้ร่างใหม่แต่อย่างใดครับแต่ในทางกลับกันครับตัวที่ได้ร่างใหม่กลับเป็นเจ้าเวรีนาและก็ทริกสตาร์นะครับที่ได้ร่างใหม่และก็ได้รับการเป็นเพรดากอนตัวใหม่ด้วยนะครับกับเจ้า Trickstar and Swendy ครับที่การ์ดใบนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับก็คือการ์ดใบนี้มันจะติดทั้งเผ่า Talisman และก็ติดทั้งเผ่าเพรดากอนด้วยและจะถือว่าเราจะเอาการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบ 2 ตัวได้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเราถูกโจมตีนะครับเราสามารถเอาเจ้า Trickstar and Swendy ที่เป็นไส้นะครับกระโดดลงมาเป็น shield หมื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็มีเทคจิปาถะต่างๆอีกมากมายครับถ้าไวเรน่าของเราครับโดนบายหรือเตะกับใต้กองนะครับและการ์ดใบนี้เป็นไส้อยู่ครับเราก็จะสามารถเอาไส้ทุกใบนะครับลง drop zone ได้เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับเจ้าไวเรน่าตัวใหม่ก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองครับกับเจ้าอาร์สไวน่าครับที่มีเทคเมื่อทิ้งนะครับเราสามารถที่เอาการ์ดใบนี้เข้า soul เพื่อที่จะเอา talisman นะครับจากใน deck เรานะครับโม่ลง drop ได้ครับยังมีเทคนะครับที่ถ้าเกิดมันตีนะครับมันจะบวก 1,000 ตามไส้ครับและถ้าเกิดมันโดนลุกมาครับเราจะสามารถทำให้มันตี2 cri ได้ครับและเมื่อตีเสร็จนะครับก็จะเอาการ์ดใบนี้ลง drop นั่นเองนะครับและถ้าเกิดสมมติว่าการ์ดใบนี้ออกจากช่อง rear guard เรานอกเหนือจากการส่งลง drop zone ครับเราก็จะสามารถให้ไส้ของเราทุกใบลง drop ได้ครับก็เรียกได้ว่าการ์ดใบนี้ในมุมมองผมนะครับถือได้ว่าเป็นกึ่งกึ่งไวเรน่าเอ็กซ์เพอราเรเดียเวอร์ชันของ Cross Over Death กันแล้วกันนั่นเองนะครับแต่โดยรวมครับการมาถึงของ2ใบนี้ก็ทำให้ deck เนวาน่าจีวานะครับถือว่าเก่งมากยิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะกับ Cross Over Days ที่เดิมทีเราจะมีภาพจำการที่มันต้องใช้ของเยอะมากๆครับตอนนี้ก็ถือว่าลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดครับและก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้จุดอ่อน deck ที่ผมมองว่าถูกจุดอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของเนวาน่าจีวาใน patch ของ DZBT11 กันเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นมากหรือน้อยแค่ไหนครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนเลยนะครับแน่นอนว่าเนวาน่าจีวาครับเรยูริโนมาโดอินะครับแล้วก็ ride deck เคสนั่นเองนะครับผม ride deck เคสจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride ครับให้เอาการ์ดใบนี้จากใน ride deck ไปแปะใน case zone ครับถ้าเริ่มหลังชาร์จ 3G ครับโดยเรามีจี้สูงสุดได้ 10 หน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับแล้วก็มี text act once per turn จ่าย7จั่ว1ครับนานๆทีกับ deck นี้จะได้ใช้สักทีนะครับ deck นี้ไม่ fix ตัวเริ่มครับทำให้เราใส่ตัวเริ่มเป็นอะไรก็ได้นะครับก็ผมใส่เป็นมาโดอินะครับก็คือเมื่อโดน ride ทับถ้าเริ่มหลังจั่ว1ครับแล้วก็รีโนถ้าเกิดโดนเจ้าเรยู ride ทับครับสามารถ search ทริกสตาร์จาก deck 1ใบแล้วก็ call ลงมาจากนั้นสับกองครับในเคสนี้ครับเจ้าเพดากอนตัวใหม่ของเราอย่างทริกสตาร์แอนด์สเวนดี้ก็จะสามารถ search ได้จากเทคของรีโนด้วยนะครับผมต่อมาครับเรยูครับถ้าเกิดโดนเจ้าเนวาน่าจีวาต้องชื่อนี้เป๊ะๆนะครับ ride ทับครับเปิด top deck 7ใบครับและเลือกเพดากอน1ใบครับแล้วก็เอาขึ้นมือจากนั้นสับกองครับและสุดท้ายแต่ไม่ได้สุดครับ van ของเราครับอย่างเจ้าเนวาน่าจีวาครับ act vanguard once per turn ครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับและเลือกการ์ดทริกสตาร์ครับแล้วก็การ์ดเผ่าเพดากอนอย่างละ1ใบครับ call ลงช่อง rear guard ครับก็คือทิ้ง1ชุบ2นั่นแหละแล้วมี text auto vanguard ครับเมื่อนี้โจมตีครับ CB1 ครับและเลือก rear guard ของเรา1ใบที่อยู่ในสถานะ cross over death ครับแล้วก็จับลุกได้เลยเล่น cross over death ก็ต้องเล่นลายๆนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยก็เถอะทริกสตาร์อันนี้ search เพดากอนครับส่วนเนี้ยก็ ทิ้ง 1 ชุบ 2 ครับ ก็คือชุบ Trickstar กับเพดากอนอย่างละใบครับ แต่แน่นอนว่าเอเทคเนี้ยมันก็สามารถที่จะทิ้ง1ครับแล้วก็ชุบ Trickstar สเวนดี้ลงมาได้ 2 ตัวด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า Trickstar สเวนดี้ครับมันถือว่าเป็นทั้ง Trickstar แล้วก็เพดากอนด้วยนะครับผมถือว่าดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ตอนเริ่มก่อนมันจะตีแค่4 wave ก็ตามนะครับและเริ่มหลังมันจะตีได้5 wave จากสโตราแต่ก็เถียงไม่ได้เลยครับว่าถ้าเราจะเล่น cross over ครับเราต้องเล่นลายๆนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมเกรด3ไม่ต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือเจ้า Nirvana Jheva ใส่ไป 3 ใบนั่นเองครับ เทคแรกครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับ act vanguard once per turn ครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบและเลือก Trickstar กับเผ่าเพดากอนนะครับอย่างละใบของช่อง rear guard ครับก็คือทิ้งมือ 1 แล้วก็ชุบ 2 ใบนั่นแหละครับแล้วก็ auto vanguard ครับเมื่ออยู่นี้โจมตีครับ CB1 ครับเลือก rear guard ของเราที่อยู่ในสถานะ cross overdress 1ใบแล้วก็จับลุกได้เลยนะครับผมก็แน่นอนว่าเหตุผลที่ใส่ 3 ใบก็คือเอามา persona ride ล้วนๆนั่นแหละครับบางครั้งก็มีบางสถานการณ์เหมือนกันนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องทิ้งเจ้า persona ของเราไปนะครับเพื่อที่จะทำการชุบหรือทำการปูบอร์ดอะไรก็ตามแต่นะครับแต่แน่นอนว่าโดยรวมแล้วครับ persona นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับ deck นี้เพราะมันทำให้มันตีแรงยิ่งขึ้นนะครับผมต่อมาครับเกรด3ครับก็ขออนุญาตเริ่มที่ตัวใหม่ของเรากันก่อนเลยครับกับเจ้า อาร์สวารีนาติดไป 4 ใบครับการ์ดใบนี้มี keyword อย่าง cross overdress ครับซึ่งเงื่อนไขการ cross overdress ของมันครับคือ Trickstar กับ Predagon 1 ใบขึ้นไปนะครับในการ cross overdress เป็นใบนี้ครับมีเทคก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn ของเราครับเอาการ์ดใบนี้เข้า soul และเลือก unit นะครับที่ติดเผ่า talisman นะครับ1ใบครับแล้วก็โม่ลง drop ครับจากนั้นสับกองครับเมื่อนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ครับและอยู่ในสถานะ cross overdress ครับการ์ดทุกใบนะครับที่ไปเป็นไส้จากความสามารถของการ์ดใบนี้ครับจะไม่สามารถใช้ text auto ได้ครับแล้วก็เอาการ์ดทุกใบจากใน drop ของเรานะครับไปเป็น original dress นะครับแล้วก็ text คอน rear guard ครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกออกจากช่อง rear guard นอกเหนือจากการลง drop นะครับก็ให้เอาไส้ทุกใบของเราครับลง drop นะครับ auto rear guard ครับเมื่อนี้ที่อยู่ในสถานะ cross overdress โจมตีครับจนจบ battle unit นี้จะ power บวก 1,000 ต่อไส้ของ unit นี้ครับและถ้าเกิด unit นี้ stand จากความสามารถการ์ดของเราใน turn นี้ครับจะสามารถทำให้ unit นี้ critical บวก 1 ได้ครับถ้าทำนะครับเมื่อจบ turn ครับให้ retire unit นี้ทิ้งนั่นเองนะครับผมแทบจะไม่ได้ใช้ call ลงมาเลยนะครับพูดตรงๆนะครับความเก่งของมันนะครับก็คือในการที่เราเอามาทิ้ง ride หรือเอามาทิ้งจาก text อัลพาเจียเอามาทิ้งจาก text เนวาน่าจีวาครับเอาการ์ดไปเนี้ยเข้า soul ได้ครับเพื่อที่จะโม่ไวรีนาของเรา 1 ใบครับลง drop นะครับหรือโม่ talisman อะไรก็ได้ครับทริกสตาร์ก็ได้นะครับโม่ลง drop ได้เลยนั่นเองครับซึ่งหลักๆที่เราจะเอาโม่ก็คือไอตัวที่ทำให้เนวาน่าจีวาเราตีแรงขึ้นกับตี3ไดได้อย่างสตาร์ไวรีนาอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าเทคของมันนะครับในการที่มันยืน rear ก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันโดนเอาไปบายหรือโดนเอาไปเตะกับใต้กองอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะให้ไส้เราครับตก drop แล้วก็เอาตัวมันตัวเดียวนะครับเตะกับใต้กองหรือเอาไปบายหรืออะไรก็แล้วแต่ได้เหมือนกันนะครับโดนจับเข้าคุกนะครับไส้ทุกใบก็จะลง drop ด้วยนะครับแต่ว่ามันคงไม่อยู่ถึงจุดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราจับลุกจากความสามารถการ์ดมันจะตี2 cri ใช่ไหมครับเราสามารถเลือกให้มันตี2 cri ได้ถ้ามันตี2 cri เสร็จก็คือมันจะหายไปลง drop zone หมดเลยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการหลบบอร์ดที่ดีเหมือนกันนะครับถึงแม้นะครับจะเสียดายไปหน่อยก็เถอะครับที่ว่าไอ้การ์ดทุกใบใน drop ที่เราจ้วกเข้าไส้จากความสามารถของใบนี้ครับจะใช้ text auto ไม่ได้เลยครับพูดง่ายครับถ้าสมมติว่าเรามีอพาราเจีย4ตัวใน drop นะครับจวบจาก text ของเจ้าอาร์สวารีนาก็คือกดเทคไม่ได้ครับเพราะว่าเจ้าอาร์สวารีนามันห้าม auto ของการ์ดที่อยู่ใน drop นะครับที่ถูกจ้วบเข้ามาเป็นไส้ของใบนี้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมแต่โดยรวมอาร์สวารีนาถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับในแง่ของการที่จะโม่ตัวทำเกมของเราครับเพื่อที่จะเตรียมขุดเอามาเล่นในอนาคตได้นะครับถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันครับกับอาร์สวารีนาครับถึงแม้ความเก่งของมันนะครับไอ้บวก 1,000 ตามไส้กว่าจะเก่งก็คือล่อไปเกือบ late game นะครับแต่ก็ ถือว่าเฟี้ยวไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันลุกมาตี2ขีไงนั่นเองนะครับผมเกรด3ไปต่อมาครับที่เรียกได้ว่า the แบกจริงๆนะครับของ deck นี้ครับก็คือเจ้า Star Arena ครับติดไป 4 ใบเลยนั่นเองนะครับผมเงื่อนไขการ cross over dress ของการ์ดใบนี้ครับคือ Trickstar 1 ใบกับการ์ดที่ติดเผ่าเพดากอน 2 ใบขึ้นไปครับมี text con แถวหน้า rear guard ครับใน turn ของเราครับถ้าอยู่นี้อยู่ในสถานะ cross over dress ครับ unit นี้จะ power บวก10,000จนจบ turn ครับและเลือก vanguard ของเราที่ติดชื่อ Nirvana ของเรา 1 ใบครับจะได้รับความสามารถ triple drive ครับและก็จะได้รับ power บวกหมื่นจนจบ turn ด้วยเหมือนกันครับและมี text auto rear guard ครับถ้า unit นี้ที่อยู่ในสถานะ cross over dress ถูกลุกจากความสามารถของ vanguard ครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ CB1 ครับทำการ stand rear guard ของเราทุกใบที่เป็นเผ่า Talisman กับเพดากอนครับและถ้าเกิดสมมติว่าไส้ของเรานะครับมี 5 ใบหรือมากกว่านะครับทำการ retire rear guard กับ marker ทุกใบครับที่ติดอยู่กับอีกฝั่งทั้งหมดนั่นเองนะครับผมเอาจริงๆในแผนนี้ผมรู้สึกว่าทำ5ไส้มันไม่จำเป็นขนาดนั้นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแค่ 3 ไส้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับเผลอๆอาจจะแค่ 2 ใบด้วยนะครับเพราะว่าเจ้า Trickstar Swendy ที่เป็นเพดากอนใหม่มันถือว่าเป็นทั้ง Trickstar กับเพดากอนนะครับก็เรียกว่าจะเป็นการ์ดใบหนึ่งนะครับที่มีทั้ง Trickstar กับเพดากอนแล้วก็เอาเพดากอนโง่ๆอีกหนึ่งตัวนะครับมาเป็นไส้กับ unit นี้เท่ากับว่าเราจะใช้แค่ไส้2ใบ แต่นี่จะใช้ไส้3ใบเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองครับแต่ว่าเถียงไม่ได้นะครับว่า Stora Varina เป็น the แบกอยู่ดีครับเพราะว่าเป็นตัวที่ถ้าเราเริ่มหลังครับมันสามารถทำ5 wave ให้เราได้นะครับแล้วก็ตอนเริ่มก่อนแล้วก็รวมถึงเริ่มหลังด้วยครับจะปัดพลังให้เนวานาจีวาเราตีแรงขึ้นไปอีกนะครับบวกเพิ่มอีก 10,000 และตัวมันเองปัดเพิ่มอีก 10,000 และทำให้ van เราตี3ได้ยังไงมันก็เป็นตัวแบกอยู่ดีนะครับเอาจริงๆนะครับบางคนอาจจะลดใบนี้เหลือแค่ 3 หรือ 2 ใบซะด้วยซ้ำครับแต่ว่าผมลองลดแล้วครับปรากฏว่าผม brick นะครับจั่วมันไม่ขึ้นเลยนะครับหรือโม่มันไม่ติดเลยครับเพราะว่าอาร์สวารีนาไม่ขึ้นนะครับเลยตัดสินใจว่าใส่4เหมือนเดิมนี่แหละครับปลอดภัยสุดแล้วนะครับผม Cross Over Dress เกรด3เป็นสุดท้ายที่ใส่นะครับก็คือเจ้าบาวรีนาครับติดไป 1 ใบครับเงื่อนไขการ Cross Over Dress ใบนี้ครับก็คือ Trickstar กับ Pedagon 1 ใบนะครับผมมี text act rear guard ครับถ้าอยู่นี้อยู่ในสถานะ Cross Over Dress ครับ soul blast 2 retire rear guard อีกฝ่าย1ใบครับและมี text auto rear guard ครับถ้าอยู่ในนี้ที่อยู่ในสถานะ Cross Over Dress ตีใส่ vanguard ครับต่อช่องว่าง rear guard ของอีกฝ่ายนะครับจนจบ battle นี้อยู่ในนี้ power บวก2,000ครับถ้าเกิดอีกฝ่ายนะครับมี rear 1ใบหรือต่ำกว่าครับ CB1 ครับจนจบ battle นี้อยู่ในนี้สามารถ drive check ได้ครับแล้วก็ drive -1นั่นเองนะครับผมตอนแรกผมว่าจะไม่ใส่แล้วครับแต่ว่าผมไปเห็น pro player สิงคโปร์คนหนึ่งนะครับก็คือพี่ทริกแมนของเรานั่นแหละครับเขาติดใบนี้เป็นใบนำโชคเสมอเลยนั่นเองนะครับและก็บวกกับการที่ผมคุยกับเจ้าของร้าน Nexus นะครับพี่ยีนนะครับก็แนะนำให้ผมติดใบนี้ไว้นะครับเพราะว่าเจ้า Cross Over Dress มือมันน้อยนะครับแล้วก็มีโอกาส dam ไหลสูงนะครับการที่เราได้บ่าววารีน่าเอามาเล่นตอนที่ dam เราไหลเยอะๆนะครับเพิ่มโอกาสที่จะเพิ่มมือของเราจากการ drive check ได้ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าไม่แย่ขนาดนะครับแล้วก็บางจังหวะที่เรา drive check ได้ trigger จากเถียงตัวนี้นี่ก็ถือว่าแบบเฟี้ยวมากๆเหมือนกันนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าอย่างที่ผมได้พูดไปบ่อยมากๆครับในคลิปนี้นะครับน่าจะประมาณรอบที่ 5 แล้วครับการมาถึงของเจ้าเพดากอนตัวใหม่อย่าง Trickstar and Swendy ครับแทนที่จะใช้การ์ด2ใบเปลี่ยนไปใช้แค่ใบเดียวครับทำให้การเล่นการ์ดใบนี้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับและถ้าสมมติว่า play เริ่มก่อนอีกฝ่ายบอร์ดโบมากๆไอ้นี่ก็จะเป็นตัวตี 23 แบบง่ายๆนะครับแถม CB1 ได้ drive check ได้ด้วยนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งใบครับที่สามารถระบาย soul ได้ดีเหมือนกันครับเพราะว่า soul blast 2ได้ไทยด้วยกัน1ใบถ้าเกิดว่าเราจะมีการ์ด2ใบใน drop เพิ่มเข้ามาทำให้อาร์สวารีนาเรานะครับตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมพอหลังจากที่ผมได้ลอง test ดูใน patch นี้ครับถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันครับกับเจ้าบาวรีนาครับติดไป1ใบนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือไวรีนาตัวสุดท้ายแล้วครับที่ติดใน deck นี้ครับก็คือเจ้ามิเรสไวรีนาติดไป 2 ใบครับเงื่อนไขการ cross over dress ของการ์ดใบนี้ครับก็คือ Trickstar กับ Pedagon อย่างละใบนั่นเองนะครับเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง rear guard และอยู่ในสถานะ cross over dress ครับเลือกการ์ดที่มีคำว่าไวรีนาอยู่ในชื่อการ์ดครับ2ใบจากใน drop นะครับแล้วก็เอาเป็นไส้ให้กับ unit นี้ครับแล้วมี text auto rear guard ครับเมื่อนี้ที่อยู่ในสถานะ cross over dress โจมตีครับจนจบ battle unit นี้ power บวก10,000ครับและสามารถถอดไวรีนาที่เป็นไส้ของ unit นี้ได้1ใบครับลง drop เพื่อที่จะเลือกจั่ว1หรือ counter charge 1นั่นเองนะครับเหตุผลที่ยังติดเจ้ามิเรสอยู่นะครับเพราะว่าไอ้ใบเนี้ยถ้าเกิดมันขึ้นตอนต้นเกมครับมันก็เป็นตัวตีสตาร์ทออก 20,000 ง่ายๆครับและแถมนะครับการมาถึงของเจ้าอาร์สวารีนานะครับมันโม่เจ้าไวรีนาของเรานะครับหรือ talisman ของเรานะครับ1ใบลง drop ได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเราการันตีมีไวรีนาแน่ๆ1ถึง2ใบนะครับในการที่จะเป็นไส้ให้กับเจ้ามิเรสไวรีนาในการที่จะฟาร์มมือในการจั่วได้ด้วยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเอามาใส่ในแง่ของต้นเกมครับเอามาเป็นตัวตี 20,000 แล้วก็ถอดไส้ไวรีนาที่ติดกับตัวมันเพื่อที่จะจั่วหนึ่งได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็การมาถึงของ Trickstar and Swendy ทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับกับเจ้ามิเรสไวรีนาครับก็ติดไว้2ใบนะครับต่อมาครับมาที่เพดากอนของเรากันบ้างนั่นเองครับตัวแบกเพดากอนของเราครับอย่างเจ้าอพาลเจียครับติดไป 4 ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นอกเหนือจากการ call ลงมาจาก deck นะครับ soul blast 1ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับและเลือกเพดากอน1ใบ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองครับแล้วก็ text auto ครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกจบจาเป็นไส้ครับจั่วการ์ด1ใบครับและเลือก Outer Dress ของเรา1ใบครับจนกว่าจะจบ turn อีกฝ่ายครับ Outer Dress ใบนั้นจะไม่ถูกเลือกจากความสามารถการ์ดอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแบก deck นะครับของ Cross Overdress ตั้งแต่ยุค will+Dress ยันปัจจุบันเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าด้วยเทคของมันนะครับในการที่จะสามารถ soul blast 1ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ call เพดากอนได้1ใบก็คือเราสามารถที่จะ call ตัว boost หรือตัวตีมาได้ และแถมยัง call ทริกสตาร์แอนด์สเวนดี้มาได้ด้วยนะครับ เพราะว่าทริกสตาร์แอนด์สเวนดี้มีทั้งเผ่าเพรดากอนและก็ทาลิสมันนั่นเองครับ แถมเทคการเป็นไส้ของมันก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับ ได้มือคืนด้วยแถมตอนมันจบจามนะครับก็สามารถซีให้ Outer Dress ของเราได้รับ resist turn หนึ่งอีกนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับกับอัลพาลาเจียครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดขึ้นมาตอนช่วงเกรด2ก็คือสามารถทำเลนแห่3 wave ตั้งแต่ต้นเกมได้ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับผมกับเพดากอนอีกหนึ่งตัวครับที่เป็นเกรด2ครับก็คือเจ้านันติก้าครับติดไป1ใบครับเทคของมันครับเมื่อโดนจบจาไปเป็นไส้ครับ soul blast 1ครับและเลือก Outer Dress ของเรา1ใบครับ Outer Dress ใบนั้นจะได้รับ text ครับเมื่อนี้ทำการโจมตีครับจนจบ battle อีกฝ่ายต้องการจากมือ call 2ใบนั่นเองนะครับผมพูดตรงๆเลยโอกาสได้ใช้นะครับมีแค่1ใน10เกมเท่านั้นแหละครับแต่โดยรวมครับท่าของมันนะครับในการการจากมือ call 2ใบนะครับตอนมาเป็นไส้เนี่ยก็ยังถือว่า Impact อยู่ในปัจจุบันนะครับต่อมาครับเกรด1แน่นอนแล้วครับ The Back Deck Bavsargra and Nirvana ครับกับเจ้าซินดี้นั่นเองนะครับ text act rear guard ครับถ้า vanguard ของเราเป็น Nirvana หรือ Bavsargra ที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับเอามันเข้า soul และเลือก overdress หรือ Cross Overdress หรืออาวุธ1ใบขึ้นมือนะครับแล้วก็ text auto ใน drop ครับถ้าสมมุติว่า Trickstar หรือ Trick Moon ถูกชุบลงมานอกเหนือจากช่วง Battle Phase จากความสามารถของ vanguard ของเราที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับและถ้าเกิดสมมุติว่าในสนามนะครับไม่มี rear guard ที่ชื่อเหมือนกับการ์ดใบนี้อยู่สามารถโดดมาลง rear ได้นั่นเองนะครับผมเหตุผลที่ยังติดซินดี้ไว้นะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้เป็นใบที่ขุด Cross Overdress แบบ free cost สุดๆเลยนะครับเอาจริงๆ deck เนี้ยมันมีเพดากอนอีกหนึ่งตัวที่มันสามารถขุด Cross Overdress ได้แต่อีกตัวนึงมันต้องจ่าย 3G ครับแต่ว่า ไอเนี้ยถ้ามันอยู่ในช่อง rear ครับก็เข้า soul นะครับแล้วก็หยิบ Cross overdress ขึ้นมือได้มันค่อนข้างจะง่ายมากๆครับและแถมตอนที่เราทิ้งมือหนึ่งชุบทั้ง Trickstar กับเพดากอนครับไอ้นี่ก็จะโดดมาเผื่อด้วยเท่ากับว่าเราจะเป็นทิ้ง 1 แล้วก็ชุบ 3 ใบนั่นเองครับติดมันไว้ 2 ใบนั่นเองครับเพราะว่าลองติด 1 ใบแล้วมันไม่ขึ้นนะครับต่อมาครับก็คือเพดากอนตัวเกรด1ตัวนี้นะครับผมจำชื่อมันไม่ได้สักทีนะครับแต่ว่าเทคของมันก็คือเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่ช่อง rear guard หรือถูกทิ้งจากมือนะครับถ้า van เรานะครับเป็นเนวาน่าที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับจ่าย3 Energy ครับและเลือก Cross overdress จาก drop เรา1ใบขึ้นมือได้ครับกระเทค auto ครับเมื่อการ์ดนี้โดนจวบจ้าไปเป็นไส้ครับ soul blast 1หงาย dam 1นั่นเองนะครับความเก่งของการ์ดนี้คือถ้าสมมติว่าเราทิ้งมันจากเทคของจีวาใช่ไหมครับแล้วเราชุบทางทริกสตาร์กับตัวเนี้ยที่เราทิ้งไปนะครับลง rear นะครับเราจะสามารถกด text ในการขุด Cross overdress ได้ 2 รอบนะครับถือว่าแบบเก่งมากๆครับก็เทคของมันเมื่อมันเป็นไส้ครับก็จะสามารถ soul blast หงาย dam 1ได้ก็เป็นใบคืน cost ที่ง่ายอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเอามาขุด Cross overdress ล้วนๆเลยนั่นเองครับ text หงาย dam นี่ก็คือนานๆทีใช้ทีนั่นเองครับเพราะว่าปกติเราไม่ทันได้หงาย dam เราก็อาจจะตายก่อนได้นั่นเองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบที่เก่งไม่น้อยเหมือนกันครับแถมเป็นเพดากอนด้วยสามารถ search ได้จาก text ของไลน์อย่างเรยูหรือ text จากอพอลเจียได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับเพดากอนอีกหนึ่งใบที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือเจ้าบัสซอครับติดใบใบเดียวพอนั่นเองนะครับเทคมันครับถ้า vanguard ของเราเป็นเนวาน่าที่เกรด3หรือสูงกว่าครับการ์ดนี้จะได้รับทุก text ครับ text act ใน drop ครับถ้าสมมติว่าในสนามของเราครับมี rear guard ที่ชื่อว่าทริกสตาร์อยู่แล้วเราไม่มี rear guard ที่ชื่อเหมือนกับการ์ดใบนี้เลยครับ soul blast 1โดดมาลง rear ได้แต่จบ turn มันจะตายนะครับผมก็เทคของมันนะครับเมื่อโดนโจมตีไปเป็นไส้ครับเลือก outer dress ของเรา1ใบจะ power บวกอีก 5,000 นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเทคของมันครับก็คือเอามาชุบลงบอร์ดเป็นตัว boost ได้ครับแต่จบ turn มันจะตายนะครับแต่แน่นอนว่าเทคของมันนะครับถ้าโดนโจมตีไปเป็นไส้ครับก็จะสามารถที่จะปัดให้เวรีนาของเราแรงขึ้นอีก 5,000 ได้จนจบ turn นะครับถือว่าไม่แย่เหมือนกันนั่นเองครับและรวมถึงกับการที่มันชุบบอร์ดมาได้นะครับแต่แน่นอนว่าในเคสที่เรามีซินดี้ไอ้ตัวนี้นานๆทีก็คือจะชุบมาทีนั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนว่าไอเนี่ยก็ยัง call มาเป็นตัว boost 8,000 จาก text ของอพาเจียได้ดีไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับผมต่อมาครับก็คือ PG ไม่ทิ้งมือครับติดไป 3 ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับแต่ถ้าเรามีมือ 2 ใบหรือมากกว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับก็คือสมมุติว่าเรามีมือแค่ 2 ใบแล้วเราปา PG ใบนี้ไปการ์ดนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับผมก็ไปต่อมาครับก็คือเจ้า Elementaria Sanctitude เวอร์ชัน Triple Drive นั่นเองนะครับถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายครับมีความสามารถ Triple Drive ครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับถ้า vanguard ของเราเป็นเกรด3หรือต่ำกว่าครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบและเลือก unit ของเรา unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับก็เป็น PG ในค่าของ Blitz Order เอามากันพวกกัดจากมือของ2ใบห้าม Sentinel ห้ามเกรดนั่นเกรดนี้การ์ดนั่นเองนะครับผม Blitz Order ไปต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือ Defensing Roar นั่นเองนะครับเทคของการ์ดใบนี้ครับเมื่อได้การ์ดใบนี้ครับเราเลือกการ์ด1ใบนะครับที่เราปาไปการ์ดนะครับที่ไม่ใช่ Sentinel ครับและการ์ดใบนั้นจะได้รับ text จนจบ battle ครับก็คือเมื่อการ์ดใบนั้นโดน retire จากช่อง Guardian Circle ครับให้ดีดการ์ดใบนั้นขึ้นมือและการ์ดใบนั้นจะได้รับ shield ปัดเพิ่มอีก 10,000 นั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกครับเนวาน่าจีวามือมันน้อยนะครับก็แน่นอนว่าเราก็ติดใบนี้เผื่อไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมเพราะอย่างน้อยคือถ้าเราปา front ไปการ์ดใช่ไหมปา Defensing Roar เผื่อไว้ front ใบนั้นนะครับก็จะกลายร่างเป็น shield 30,000นั่นเองครับหรือเราปา over นะครับจะกลายเป็น shield 60,000นะครับแล้วก็ดีด over ไปนั้นกลับขึ้นมือไปปากาดได้อีกรอบนั่นเองนะครับผมออเดอร์ไปสุดท้ายครับก็คือเล็กลิพีของเราอย่างไฟเล็กลินะครับอันนี้ผมติดเผื่อไว้นะครับการ์ดนี้ไม่สามารถได้ครับแล้วก็มี text act มือหรือ drop นะครับ move การ์ดนี้ออกจากเกมครับแล้วเปิด top deck 5ใบครับแล้วเลือกการ์ด1ใบนะครับแล้วก็โชว์ให้อีกฝ่ายดูครับแล้วก็เลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับอย่างแรกครับถ้าเกิดการ์ดใบที่เราเลือกครับเป็น glitter ครับไปเอาขึ้นมือจากนั้นสับกองครับและถ้าเกิดการ์ดใบที่เราเลือกครับมีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van เราสามารถ call ลงช่อง rear guard ได้จากนั้นสับกองครับและถ้าเกิดเราไม่เลือกเลยนะครับก็ทำการสับกองแล้วก็จั่วการ์ด1ใบนั่นเองนะครับผมกรณีที่เรา brick ตัวเล่นนะครับเรา call วาดีน่ามาโง่ๆก็ได้นะครับหรือเรา call เพดากอนมาก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับแต่ call อพาราเจจากเทคเนี้ยมันจะกดเทคไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยคือมัน call ตัวทำเกมตัวปูบอร์ดอะไรต่างๆของเราได้เหมือนกันครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ call resource ของเราได้หลายใบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพดากอนทริกสตาร์นะครับหรือแม้กระทั่งวาดีน่าครับเพื่อ call เอามา call ทับเล่นก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับผมต่อมาครับในส่วนของเกรดศูนย์ครับก็เริ่มที่ Trickstar กับเพดากอนใบใหม่ของเราก่อนเลยครับกับ Trickstar and Swendy ครับ text con rear deck หรือ drop ครับการนี้ถือว่าชื่อเป็น Trickstar ครับแล้วก็ text con rear guard ครับถ้าเกิดการ์ดนี้จะถูกเอาเป็นไส้จากความสามารถของ Cross Overdress ครับการ์ดนี้จะถือว่าเป็นทั้ง Trickstar และก็ถือว่าเป็นทั้งเผ่าเพดากอนครับและสามารถใช้การ์ดนี้เป็นวัตถุดิบ 2 ใบแทนได้นั่นเองนะครับแล้วก็มี text auto ครับเมื่อ unit ของเราถูกโจมตีครับเอาการ์ดใบนี้ที่เป็นไส้ครับกระโดดลงช่อง guardian ครับและจนจบ battle นี้ครับการ์ดใบนี้ shield ปัดเพิ่มอีก 5,000 เป็น shield 10,000ครับแล้วก็มี text con ครับถ้าเกิด outer dress ของเราครับถูกเตะกลับใต้กองหรือเอาไปบายนะครับให้เอาไส้ทุกใบนะครับลง drop นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเพดากอนตัวใหม่ที่เป็นทั้ง Trickstar และก็เพดากอนเลยนั่นเองนะครับผมก็ถือได้ว่ามี 2 เผ่าในตัวเดียวนะครับก็คือจะ search ได้จาก text ของริโนด้วยจะ search ได้จาก text ของอัลพาเจียด้วยนั่นเองครับเพราะว่ามันคือทั้ง Trickstar และเพดากอนครับและแถม text ทุก text ของมันถือว่าเก่งมากๆเลยครับอย่างแรกก็คือการ์ดนี้ถือว่าเป็น 2 วัตถุดิบได้นะครับหรือการ์ดนี้จะใช้เป็นวัตถุดิบเดียวก็ได้เป็น Trickstar หรือเพดากอนก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเราก็มาใช้เป็น 2 วัตถุดิบมากกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าการ์ดนี้มันถือว่าเป็น unit 2ใบนั่นเองนะครับผมในการทำไส้ cross overdress นะครับและก็เทคของมันนะครับจากไส้กระโดดกัดคอมากาดเป็น shield หมื่นได้ก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนะครับผมกรณีที่เราโดนชิรานุยนะครับ dominate นะครับไอเนี้ยก็กระโดดกาดเป็น shield หมื่นได้ถือว่าเท่มากๆนะครับก็เทคสุดท้ายครับที่ผมมองว่าเก่งมากๆครับเผื่อกรณีที่เราไม่มีอาร์สวารีนาครับก็คือสมมุติว่าวารีนาของเรานะครับโดนเตะกับใต้กองหรือเอาไปบายนะครับแล้วก็ใช้เทคของการ์ดไปเนี้ยให้เอาไส้ทุกใบครับลง drop นะครับแล้วก็ไอวารีนาตัวนั้นก็ไปตามยถากรรมนะครับจะเตะกับใต้กองหรือเอาไปบายก็แล้วแต่นั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็น Trickstar ตัวใหม่ที่เก่งมากๆครับแล้วก็เป็นเพดากอนตัวใหม่ที่เก่งมากๆในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือ Trickstar ธรรมดาครับติดไป1ใบครับมีเทคเดียวเลยครับก็คือ con rear guard unit นี้จะไม่ถูกเลือกจากความสามารถการ์ดครับเนื่องจาก meta เนี้ยมันเป็น meta คุกนะครับผมก็เลยเลือกที่จะติด Trickstar ธรรมดาไว้1ใบนั่นเองนะครับผมแล้วก็รวมถึงกับเจ้า Trickstar 7D ผมมองว่า 3 ใบก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็บางครั้งมันจะมีท่าจังหวะที่เราทิ้งจาก GY ไหมเราชุบ Trickstar ธรรมดาหรือ Trickstar and Swendy ลงมาได้หรือชุบ Trickstar and Swendy 2ใบก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับก็ถือว่า Trickstar ธรรมดาก็ยังมี Impact อยู่เหมือนกันนั่นเองครับในการเล่นใน patch นี้นะครับผมต่อมาครับในส่วนของ Trigger ครับก็เริ่มที่ d a c v e d a ครับได้เจอปุ๊บ stand van นะครับไม่มีอะไรมากเลยครับแล้วก็คียัสโซครับเมื่อจบ battle ที่นี้ทำการ boost ครับเอาเข้า soul และเลือก unit ของเรา1ใบบวก2,000ครับ คิวานิลาอีก 4 ใบครับ front shield 20,000 ครับ ติดไป 3 ใบครับ ถ้าไปไกลอีกฝ่ายไปเกรด3หรือสูงกว่า shield ปัดเพิ่มอีก 5,000 เป็น shield 20,000 ครับ heal วานิลา2ใบครับ และสุดท้ายแต่ไม่ได้สุดครับ ก็คือ heal กัน wave อีก 2 ใบครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับ และถ้าเกิด unit ที่ตีมาครับมันตีเป็นครั้งที่ 2 หรือมากกว่าใน battle นี้ครับจนจบ battle นี้ครับ unit นี้ shield บวกเพิ่มอีก 15,000 เป็น shield 25,000 นั่นเองครับ ก็เป็น heal กัน wave ติลุกติลุกครับเพราะด้วยความที่ patch เนี้ยคุกเดี๋ยวนี้มันก็มี wave นะครับแล้วก็มีวาจิรัวอยู่นะครับฮารูลูด้วยนะครับแล้วก็มิเนวานะครับเจ้าวีวินี่มันก็สามารถลุกได้นะครับแน่นอนว่าการติด heal กัน wave ไว้ก็ถือว่าปลอดภัยไว้ก่อนอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมว่าใน patch เนี้ยด้วยความที่ deck เนวาน่าจีวาครับมันสามารถที่จะแห่ต้นเกมได้ถ้าเกิดเรา call อพอลเจียมานะครับผมก็เลยมองว่าเราติด front ไว้ดีกว่านั่นเองครับจังหวะที่ van ซัดก่อนนะครับก็เช็คได้ front มันก็ค่อนข้างที่จะตีแรงพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนี่แหละครับก็คือ deck profile ของเนวาน่าจีวาครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมาดู combo การเล่นแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่า deck เนวาน่าจีวาครับยังไงก็ต้องเริ่มก่อนอยู่แล้วนั่นเองนะครับถ้าเราเริ่มหลังถึงแม้จะตีได้5 wave ก็ตามเราก็โดนซุยตายอยู่ดีมาจบกัน1ใบครับโอ้โหถือว่ามือดีอยู่นะครับอ่ะเราทิ้งเจ้าอาร์สวารีนาไปครับแล้วก็ ride ครับเป็นริโน skill ของอาร์สวารีนาครับเข้า soul แล้วก็โม่ talisman 1ใบนั่นเองนะครับผมเล่นท่านี้ดีกว่าเผื่อเขาให้ dam เราเยอะนะครับบาวรีนาครับจากนั้นสับกองครับ ทีนี้เราก็เข้าสัก dam หนึ่งครับ โอ้โห front นะครับ และจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ชาร์จ3 Energy ก่อน เราทิ้งทิกสตาร์สเวนดี้ไปก็ได้ครับ แล้วก็ ride เป็นเรยู skill ของรีโนครับ เมื่อโดน ride ทับครับ call ทริกสตาร์ลงมานั่นเองนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้ว เราก็ต้อง call ทริกสตาร์ตัวใหม่ของเราครับ กับทริกสตาร์แอนด์สเวนดี้จากนั้นสับกองครับ เรา call อพอลเจีย skill ของอพอลเจียครับ soul blast อาร์สเวรีนาทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ ในเคสนี้มือเราไม่มีเพดากอนขุดบอร์ดอะไรเลย ผมแนะนำว่าเราทิ้งคีไปก็ได้นะครับ แล้วก็ขุดเพดากอนหนึ่งตัวลงมาจาก deck นะครับ เราจะไม่มีตัวขุดไง เราก็เอาตัวขุดมาก่อนแล้วกันครับ standby ไว้ก่อน แต่ทีเนี้ยตัวขุดของเรานะครับ มันก็จะยังกดเทคไม่ได้ อ่ะ10 vanguard ครับ เช็คครับทริกสตาร์ครับ แล้วก็ 10 ตี แล้วก็ 13 ตีครับ จากนั้นเราก็เข้าสัก 2 dam เพื่อ heal นะครับ อ่ะ heal ไปก่อนนะครับ แล้วก็อ่ะอุ้ยอาร์สวารีนาอ่ะคีนะครับ มา เข้า turn ของเราครับ stand and draw แล้วก็ชาร์จ3 energy ครับ เราทิ้งซินดี้ แล้วก็เรา ride ไปเลยครับ เป็นเนวานาชีวาครับ skill ของเรยูครับ เปิด top deck 7ใบหยิบเพดากอน1ใบขึ้นมือครับ 5 6 7โอ้บัสซอนะครับอ่ะหยิบบัสซอขึ้น แล้วสับกองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราสวมอาพรตัวแรกก่อนนะครับทิกสตาร์แอนด์สเวนดี้แล้วก็อพาราเจียกลายร่างเป็นสโตล่าวารีนาครับ skill อพาราเจียจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็จะได้รับ resist ครับ แล้วก็เทคของสโตล่าวารีนาปัดหมื่นให้กับตัวเอง แล้วก็เนวานาจีวาได้อีกหมื่นแล้วก็triple drive ครับ เรากดเทคของเจ้าเนวานาจีวากันเลยนั่นเองนะครับ อ่ะผมโชว์ท่านี้เลยกันครับ ขายของครับ ทิ้งทิกสตาร์ครับ แล้วก็ชุบทิกสตาร์กับเพดากอนหนึ่งใบครับทิกสตาร์แอนด์สเวนดี้ถือว่าเป็นเพดากอนครับ แล้วก็ซินดี้กระโดดลงมาครับ นี่ได้ 3 ตัวเลยครับ โคตรเฟี้ยวนะครับ จากนั้นใช้เทคของซินดี้ครับ เข้า soul ครับ แล้วก็หยิบ บาวรีน่าขึ้นมือนั่นเองนะครับผม ทีนี้ขยับ นะครับ แล้วก็ อ่ะเรา call บัสซอมาก็ได้นะครับ อย่าลืมนะว่าอีกฝ่ายเป็น 2 อยู่ ผมว่าเราเล่นท่านี้ได้ครับ สมอาพรไปครับ เป็นบาวรีน่าครับ เล่น 2 ไส้ดีกว่านั่นเองนะครับ skill บัสซอครับไอตัวที่มันเป็นไส้จะปัดอีก 5,000 ด้วยครับ แล้วก็ใช้เทคบาวรีน่าครับ เรามี soul กี่ใบครับ เรามี soul 4ใบ ถุยให้หมดเลยครับ แล้วก็ยิงบอร์ด2ใบครับ เนื่องจากเริ่มก่อนมันจะได้แค่4 wave เพราะฉะนั้นเราตีไปก่อนนะครับ skill ของบาวารีน่าครับ มันจะบวก 2,000 ตามช่องว่าง สมมติอีกฝ่ายบอร์ดโบแล้วกัน ก็บวกอีก10,000ครับ จะเป็น 28 นะครับ แล้วก็ CB1 บวกเพิ่มอีก1ไดครับ เช็ค บอร์ดไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ 23 CB ลุก ทีนี้triple drive ครับ บอร์ดฮิวเออ ค่อยดีหน่อยนะครับ มาฟื้นฟูเจ้าอาร์สไวนีน่าไปแล้วกันนะครับบ่าวมันขู่ตอนไดเช็คได้ เพราะฉะนั้นผมว่าให้พลังเจ้า ไอ้นี่ไปสโตราครับ แล้วก็อีกใบหนึ่ง front แถวหน้าปัดหมื่นนะครับ แล้วก็เอาบ่าวขู่อีกรอบครับ ตอนนี้บ่าวจะเป็น 38,000 43,000บาส1ไดเช็ค เช็คเป็นนันติก้าไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็สโตราจะตีออกอยู่ที่ 41 นั่นเองนะครับผม ทีนี้จบ turn นะครับ เราก็จะมี ชิวหมื่นฟรีนะครับ สมมุติเราเข้า dam ไปก่อนแล้วกันเฮือบอร์ดโอ้ยบอร์ดนะครับแต่ละใบนะครับสเวนดี้ กระโดดกัดคอช่วยหน่อยลูกอึชไปนะครับ อีกสักใบแล้วกันปุ๊บไปนะครับแน่นอนว่าถ้ายังมีไส้อยู่นะครับ ก็จะเป็นคอโอเดก็ยังมีสถานะอยู่นะครับ แล้วก็ฮิว ไปฮิวกัน wave ด้วย กาดไปนะครับ PG ทิ้งนันดิก้านะครับผมฟึบ แล้วก็เข้า dam ที่ 5 ชุบแสงที่ถูกนะครับ แล้วก็เข้า turn เราครับ stand and draw ชาร์จ3 energy ครับทำการ persona อะไรครับ เจอกัน1ใบฐานะปัดหมื่นครับ แต่ว่าเจ้าสโตล่ากับจีวาจะปัดเป็น 20,000นะครับปึ๊บปึ๊บ drop เรากี่ใบแล้วนะนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 drop เรา 15 ใบ เอาเป็นว่าผมถมหลุมเพิ่มแล้วกัน ข้ออพลเจียครับ soul blast 1เราทิ้งทิกสไตล์สเวนดี้ไปก็ได้ปุ๊บ แล้วก็ถม ตัวใหม่ลงมานะครับปุ๊บ งั้นสับกอง คอทับเบาเรน่าไปก็ได้ skill ของตัวนี้ครับจ่าย3 Energy ฟึบ แล้วก็ หยิบอาร์สไวนีน่าขึ้นมือครับ เรามี R 2ตัวเล่นท่านี้ได้นะครับ skill ของ เนวาน่าจีวาครับ ทิ้ง เราจะเปลี่ยน Trade off Trickstar ตัวนี้เป็น Trickstar and Swendy นะครับผม แล้วก็ Cindy ชุบ กระโดดลงมา ฟึบ มันจะดูมึนนิดนึงครับ แล้วก็ซินดี้เข้า soul ชุบ หยิบอาร์สไวน่าขึ้นมือ แล้วก็เทคของเจ้าบัสซอสวัสดหนึ่ง กระโดดบัสซอลงมา ทีนี้ในเคสนี้ ผมว่าเอาไป 3 ตัวเลยก็ได้นะ เอาจริงๆปุ๊บ คอส overdress ครับ ฟึบฟึบฟึบนะครับ เอาพัดเจียจวนหนึ่งก่อน บัสซอปัด 5,000 แล้วก็อาร์สไวนีน่าทั้งดุนนี่ไปเป็นไส้นะครับปึ๊ชเรามาดูพลังของอาร์สไวนีน่ากันก่อนนั่นเองนะครับ พลังของอาร์สไวนีน่าตอนนี้จะเป็น 5,000 10,000 15,000 20,000 21,000 นะครับ อาร์สไวนีน่าเราจะมีพลัง 21,000 ตอนนี้ ถ้าว่าตอนนี้มันจะบวกไป 36,000 นะครับ 36,000 ก็จะเป็น 49,000 ครับ ถือว่าปัดสวยอยู่นะครับผม ทีนี้เราก็เข้าสู่ช่วง Battle Phase เลยแล้วกันนะครับ สโตล่าออกก่อน 33,000 41,000 ครับ อาร์สไวนีน่า 49,000 จีวา 33,000 skill CB ลุกสโตล่าทีนี้เทคสโตล่าติดแล้วครับ CB1 ลุกทาลิสมันกับเพดากอนทุกใบ แล้วก็เจ้าอาร์สวารีนาบวกอีก1คินะครับ เพราะว่าเราจะเอา turn นี้เป็น turn ปิดแล้วนะครับ ไม่ปิด turn นี้เราตายนะครับคิว เป็น full 1 damage ก่อนนะครับ คิวเป็นสโตล่าก็ได้นะครับ รู้สึกว่า 49,000 ยังปัดไม่สวย เพราะฉะนั้น แต่ค่านี้ก็ นี่อยู่ อ่ะ ผมว่าปัดให้สโตล่าไปเลยแล้วกันเซก็เช็คคิ นี่คิพลังสโตล่า แล้วก็ third check เป็นไฟล์เล็กลิตนั่นเองนะครับตามสูตร vanguard ครับ ข้างแรกออกก่อนนะครับ ฟึบ มันจะเป็น 46,000 59,000 59,000 2คิแล้วก็สุดท้ายข้างหนึ่งก็คือจะเป็น 30,000 43,000 51,000 2คินั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับอาร์เรนาที่เราเลือกบวกคีไป จะเอาทุกใบลง drop นั่นเองนะครับผม ก็นี่แหละครับก็คือวิธีการเล่นเนวานาจีวาครับ โดยรวมถือว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะนั่นเองนะครับผมแต่เอาจริงๆนะครับไอเล่นอาร์สเรนาผมว่าเรารอใช้จริงๆตอน deck เราเหลือประมาณสัก 15ถึง20 ใบดีกว่าครับ มันค่อนข้างที่จะ Impact กว่านี้เยอะเลยนั่นเองนะครับผม อันนี้คือผมลอง test ดูครับว่าถ้าเกิดเราอยากกดตอน Persona แรกเราก็สามารถกดได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม แต่โดยรวมครับทั้งไวรีนาตัวใหม่ และก็เพดากอน and ทิกสตาร์ตัวใหม่ก็ถือว่าอัปเกรด deck ได้พอสมควรเลยนั่นเองครับ โดยรวมถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ deck profile ของเจ้าเนวาน่าจีวาใน patch นี้ครับ โดยรวมนะครับผมว่า deck มันก็ยังมือน้อยเหมือนเดิมครับ แต่โดยรวมสิ่งที่มันแก้ไข deck นะครับก็คือการที่ deck นี้มันใช้ resource ในการสร้างตัวทำ combo ต่างๆ ค่อนข้างที่จะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เรามักจะติดภาพจำว่า Cross Over Deck มันใช้การ์ดหลายใบเพื่อที่จะสร้างการ์ดใบหนึ่งออกมานั่นเองนะครับ แต่โดยรวมครับการมาถึงเจ้า Trickstar and Swendy ครับที่ถือเป็นทั้ง Trickstar และ Pedagon และสามารถใช้เป็นวัตถุดิบ 2 ใบแทน 1 ใบได้นะครับ มันถือว่าเก่งอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมถึงแม้ใน part combo การเล่น ผมจะไม่ได้ใช้เทคนี้ขนาดนั้นก็เถอะครับแต่แน่นอนว่าอีกหนึ่งเทคที่เก่งมากๆครับก็คือการนี้ถือว่าเป็น shield หมื่นฟรีด้วยกับความสามารถของมันที่ถ้าเกิดสมมติว่าเวรีนาของเรานะครับที่มีมันเป็นไส้นะครับถูกเอาไปบายหรือเตะกับใต้กองก็จะสามารถเอาไส้ลง drop ได้ครับถึงแม้โดยรวมครับอาร์เรนาส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่ากว่าจะได้ใช้จริงๆก็คือ late game นะครับแต่ว่าเทคส่วนใหญ่ที่เอามาใช้ก็แค่ทิ้งมือแหละครับแล้วก็โม่ talisman ลง drop นะครับแล้วก็เอามันเข้า soul นะครับแต่โดยรวมนะครับทั้ง Trickstar and Swendy และก็อาร์เรนาครับการ์ด2ใบนี้มันค่อนข้างจะแก้จุดอ่อนของ deck Cross overdress ได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับในมุมมองของผมครับการ์ดใบนี้มันค่อนข้างที่จะแก้ไขจุดอ่อนที่ถ้าเกิดสมมติว่าเวรีนาเป็นยังไงไส้ไปทั้งตีได้ดีพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย